จุดที่เราอยู่บริเวณนี้คือพื้นที่ตำบลนาแสงอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางนะครับ หมู่บ้านนาหายนะครับ แม่หายหรือนาหาย แม่หาย หมู่บ้านแม่หายนะครับ ขออภัยครับ หมู่บ้านแม่หายครับ ตอนนี้เผชิญกับอุทกภัยเป็นวันที่สองแล้วนะครับ เพราะว่าน้ำวังกับและแม่น้ำจางจากทาง แม่น้ำวังคือเป็นแม่น้ำที่ไหลผ่านตรงจุดบริเวณของ อำเภอเกาะคานะครับ ตอนนี้ก็เข้าท่วม ตอนนี้เราอยู่ในหมู่บ้าน ซึ่งหมู่บ้านเนี่ยอยู่ห่างจากแม่น้ำประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ตอนนี้ระดับน้ำที่เข้าท่วม มีคนเหรอครับ อ๋อ เดี๋ยว เขากำลังเอาของมาแจกอยู่เขากำลังมาถึง ตอนนี้ชาวบ้านต้องขึ้นไปอยู่บนชั้นสองนะครับคุณผู้ชมเพราะน้ำตรงนี้ลึกมาก จุดบริเวณนี้เนี่ยครับเห็นไหมครับ เกือบจะถึงรั้วของบ้าน ชาวบ้านบอกว่าเคยท่วมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยสูงกว่าประมาณเนี้ยก็คือประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ และหลังจากนั้นก็ปี ห้าแปด ก็ท่วมนะครับโอ้ส้มโอกำลังออกลูก ออกลูกใหญ่เลยนะครับ บ้านใครอะครับ พี่บ้านพี่เหรอ
บ้านพี่
ไหนบ้านนี้เหรอครับ
ค่ะ
โอ้
ลึกลุงเอลุงเอ
ฉีกกัน ลึก
ลงไปข้างล่าง ลุงเอ
ลึกใช่ไหมครับ
ใช่ถึงคอถึง
อืม บ้านพี่กี่ชั้นครับ
สองชั้นค่ะ
สองชั้นโอ้แต่ทันทีท่านก็ถือว่าลึกแล้วเก็บข้าวของทันไหมครับพี่ขออนุญาต
ก็ ก็ทันก็บางบาง เป็นบางส่วน
อ๋อเก็บข้าวของพี่ครับที่นี่น้ำเขาไม่ท่วมมากี่ปีแล้วเนี่ย
ค่ะ โอ้เป็นสิบปีเหมือนกันนะคะ
อ๋อ
เพิ่งเห็น มาปีที่มีปีที่แล้วเนาะปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้ปีนี้มาเยอะกว่าปีที่แล้ว
ครับ โอ้ คือไม่เคยหนักขนาดนี้แต่แบบนี้
ปีปีห้าสี่นะขึ้นบนรั้วตรงกลางนั่นเลย
อืม ถือถือว่าปีนี้ครับเราเรามันมีสัญญาณไหมว่ามันจะ ท่วมหนักขนาดนี้
ก็คิดตอนแรกคิดว่าคงไม่ท่วมเยอะนะเพราะว่า มันวันที่สิบเก้ามาทีหนึ่งแล้วเอาก็แห้งไปแต่พอน้ำเหนือมาอีกทีก็
โอ
พอ รอบ้นี้ นี่วันนี้วันวันที่สี่แล้วนะคะ
อืม ปกติที่นี่ถ้าเจอน้ำท่วมนี่จะอยู่กันกี่วันน้ำเนี่ย
ก็
เป็นเดือนเหมือนกันนะ
ถ้าในบ้านเนี่ยนะมันเป็นที่ต่ำนะ
โอ้ครับ
จะน้ำจะขังเป็นเดือนๆต้องหาอะไรหาอะไรมาสูบออก
อืม อืมแต่ทีนี้ เห็นว่าวันพรุ่งนี้น้ำก็ยังคงมาอีก
ตอนนี้ก็ขึ้นนะคะ
ครับ
ตอนนี้ขึ้นไปประมาณ สองสามนิ้วเหมือนกัน
โอ้อืม
ขึ้นจากเมื่อเช้า
แต่เราก็ยกของไว้หมดแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะยก
อืมอืม น้ำคือปีนี้เยอะมากทุกที่เจออุทกภัย
ใจ
ใช่ค่ะ
หนักๆอืมอืม
ยิ่งเห็นเชียงรายยิ่งน่ากลัว
อ่าแต่แต่ที่นี่ก็คือจะต่างกับเชียงรายที่แบบค่อยๆขึ้น
ไม่มีโคลนใช่ค่ะ
ไม่มีโคลนใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้น้ำมาจากแม่น้ำ
เชียงรายเป็นน้ำป่านะคะ
อืม ครับ สู้ๆครับพี่ตอนนี้ก็คือเราก็ เก็บข้าวของขึ้นสู่ที่สูงหมดเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
และอาหารการกินเขาเอาเข้ามาช่วยเหลือกัน
เขาก็มีข้าวมีอะไรมาให้
ครับ
วันนี้ก็มาสองรอบแล้วค่ะ
อืมสองรอบแล้วครับ แต่ปกติแล้วเอ่อนอกจากบ้านเรือนแล้วพวกสวนอะไรที่เราทำเสียหายไหมครับ
โอ้เสียหายหมดนะคะ
มีอะไรบ้างครับพี่
ก็เป็นพวกส้มโอพวกแถวแถวแถวบ้านมันส่วนมากจะเป็นส้มโอเป็นต้น
ปลูกไว้เยอะไหมครับ
แล้วพืชผักสวนครัว
อืม
ไปหมด
ครับ
ปีที่แล้วก็พริก
อืม
ปีนี้ก็เหมือนกัน
อืม
ไปหมด
ครับ
ทุกอย่างของที่ปลูกไว้
อืม
เสียหายหมด
ครับ ขอบพระคุณครับ เป็นกำลังใจให้ครับพี่ครับ น่าจะอีกหลายวันนะ
ค่ะ
น่าจะเป็น
น่า น่าจะค่ะ
อืม ครับ นี่ก็น่าสูงมากครับตรงนี้
สูง
สูงค่ะ
นี่นี่ทาง
นี่ใคร
อ๋อ
ทาง
ไม่รู้ถ้าลงไปนะ
มิดมิดใช่ไหมฟูส้ม
บุบเลย
อันนี้ส้มโอกำลังออกลูกแล้ว
ค่ะส้มโอ หลังบ้านยิ่งเยอะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อ อันนี้คือแม่น้ำเหรอครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับนี่ก็ไปสวน
นี่เป็นสวนนะคะแล้ว
อ๋อเหรอครับ
ตรงนี้ก็เป็นท้องนาหมดเลยนะเป็นไร่นาเป็น
โอ้เป็นไรนาแม่น้ำนี่อยู่ห่างจากตรงนี้ก็คือไกลใช่ไหมครับ
ทุ่งนา
ไปตรงนี้ค่ะไปไปก็ไกลเหมือนกันค่ะ
อืมโหขนาดแม่น้ำอยู่ไกลยังแผ่มาถึงขนาดนี้
ครับ
ในรอบกว่าสิบปีนะครับคุณผู้ชม ขอบคุณนะครับพี่ครับ